ได้เวลาเปิดอาชีพพารวยของพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะคุณผู้ชมคะที่เขาหันมาปลูกแตงร้านส่งขายตามตลาดตอนนี้แตงร้านราคาดีๆนะคะเพราะว่าสามารถทำรายได้เข้ากระเป๋าให้กับพี่น้องเกษตรกรที่นี่มากถึงวันละ 8,000 บาทอะไรที่ทำให้รายได้ปังขนาดนี้ตามไปหาคำตอบให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วค่ะนี่เลยนี่คือแตงร้านนะกำลังออกผลดกเต็มต้นเตรียมเก็บเกี่ยวส่งขายตลาดกลางค่ะที่เราเห็นอยู่นี้นะนี่เป็นสวนของคุณจันงามเหลาเพียรค่ะเป็นชาวบ้านวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ คุณจันงามเขาก็เล่าถึงข้อดีของการปลูกแตงร้านนะคะ เขาบอกว่าใช้พื้นที่ปลูกน้อยเป็นพืชเศรษฐกิจที่ตลาดเนี่ยต้องการสูงทุกปีแต่ปีนี้ค่ะเขาก็บอกว่าก็มีคนปลูกน้อยนะคะเพราะว่าหลายพื้นที่ภาคกลางเนี่ยถูกน้ำท่วมส่งผลให้แตงร้านเนี่ยมีราคาดี ส่วนขั้นตอนการปลูกแตงร้านนั้นค่ะก็ต้องมีพื้นที่โล่งๆใช้เมล็ดพันธุ์หยอดลงดินแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกคลุมร่องแถวแต่ละแปลงเพื่อป้องกันวัชพืชระบบน้ำเนี่ยต้องควบคุมแบบสปริงเกอร์นะโดยให้ระยะห่างระหว่างต้นอยู่ที่ประมาณสัก30 เซนติเมตรได้ค่ะ เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็จะบรรจุใส่ถุงพลาสติกขนาด 10 กิโลกรัมแล้วก็นำส่งให้แก่พ่อค้าที่ตลาดสดศาลาลำดวนแบบวันต่อวันค่ะ เขาขายในราคาส่งกิโลกรัมละ 15 บาทเท่านั้นไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางค่ะจึงทำให้ราคาดีกว่านั่นเอง คุณจันงามยังบอกด้วยนะคะว่าแตงร้านเนี่ยเป็นพืชอายุเก็บเกี่ยวสั้นค่ะ ก็คือว่าให้ผลผลิตได้เพียง 20 วันก็จะหมดรุ่นต้องปลูกใหม่ต่อเพื่อไม่ให้สินค้าขาดตลาดทำแบบนี้หมุนเวียนไปตลอดทั้งปีจึงทำให้มีรายได้เข้ากระเป๋าทั้งปีเหมือนกันรับเงินแบบวันต่อวันขายคล่องได้เงินไวทำรายได้สูงสุดถึงวันละ 8,000 บาทค่ะทำให้ตอนนี้นะก็มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครให้เดือดร้อนนะคุณผู้ชมก็นับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังมาแรงจริงๆอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ